นี่ละจ้า อันปลาที่ไปตกมาได้มื้อนี้จ้า บ่เอามาหลายจ้า มื้อนี้ได้ประมาณ100กว่าตัว แต่ว่าเอามาส่ำนี้จ้า มันบ่มีหม่องใส่แล้ว เดี๋ยวสิแล่ให้เบิ่งจ้า เดี๋ยวเบิ่งวิธีการแล่ เดี๋ยวแล่ให้เบิ่งเป็นตัวอย่างจ้ะ จักประมาณสองตัว ตัดนี่เลยจ้ะ ตัดนี่ปึ๊บ มันก็ตัดนี่จ้ะ ก็คือเฮ็ดปลาธรรมดาล่ะจ้ะ นี่มันก็สิมีมัน มันเฮาบ่เอาจ้ะ เพราะว่าบ่อยากอ้วน ก็เอาออก ทางนี้ก็เฮ็ดคือกันจ้ะ 18 พลัสเด้อจ้า คลิปนี้ <laughs> สำหรับผู้ใดที่บ่อยากเห็นเลือด 18 พลัสนะจ้า นี่จ้า ง่ายๆ แล้วแล้ว อันนี้เฮาก็เอาถิ่มจ้า ทางนี้เฮาก็เฮ็ดคือกันจ้า คันมักมันก็เอาไว้ คันบ่มักมันก็ตัดออกจ้า ตัดออกเลย แล้วก็มันสิมีอันก้างอยู่หม่องนี้จ้า เอาออกก็ได้ บ่ออกก็ได้จ้า แต่ว่ามื้อนี้สิบ่เอาออก เดี๋ยวสิแล่ให้เบิ่งอีกตัวหนึ่งนะจ้า ง่ายๆ จ้า นี่ตัดไปโลด บ่ต้องเสียดาย มันขนาดจ้ะ มันเข้ามาวางไข่ที่ไหนบุเนี่ย อันนี้ก็เฮ็ดคือกันจ้ะ ตัดไป เดี๋ยวแล่แล้วๆ ก็สิเอาไปย่างจ้ะ ใส่ซอส แล้วแต่เฮาสิใส่จ้ะ ผู้ใดมักย่างเกลือก็ย่างเกลือ ผู้ใดมักย่างซอสก็เอาซอสใส่จ้ะ แต่ว่ามื้อนี้สิเฮ็ดอันปลาซาบะย่างซอสเทริยากิจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ แล้วๆ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนย่างจ้ะ นี่ล่ะจ้า นี่ก็เป็นปลาซาบะที่แล่แล้วจ้า แล้วก็หมักซอสแล้ว ใส่ซอสเทริยากิกับอันเกลือจ้า อันนี้ก็คือพร้อมแล้วที่จะหมัก บ่แม่น ที่จะย่างจ้า เนื้อมันเป็นสีนี้เพราะว่ามันถืกซอสจ้า ปกติเนื้อมันก็สีใสนั่นล่ะ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิเอาเข้าเตาอบจ้า เพราะว่าขี้คร้านไปดังไฟทางนอกมันหนาว หมู่เพิ่นมาเบิ่ง ผู้ลางคนมันก็ว่า เธอคือบ่เว้าภาษาอังกฤษแหน่ ฉันอยากรู้เรื่อง ว่าซั่นจ้า ก็สิจัดให้เพิ่นตั๊ว <laughs> This is my mackerel fish. After I slice them, I just add salt and teriyaki sauce. And that's my fish is ready to grill. I will cook them in the oven for 20 minutes.
วอร์มเตาไว้แล้วจ้า นี่ก็เอาใส่ไปโลด หมักแล้วเรียบร้อย 20 นาทีก็สุกแล้วจ้า มันบ่สุกยากเนาะปลาเนาะ แต่ว่าคันอยากให้กรอบก็ย่างโดนกว่านั้นก็ได้จ้า อันนี้ปลาสามโตจ้า สิกินเบิดบ่บุตะกะ กินผู้เดียวแต่ว่าเฮ็ดหลายๆ นี่ละจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งตอนสุกอีกเทื่อนึงจ้า นี่ละจ้า นี่ก็เป็นหน้าตาของปลาอบซอสเทริยากิจ้า ที่เราเอาใส่ไปหว่าง 20 นาทีที่แล้วจ้า อันนี้มันบ่ได้ไหม้เด้จ้า มันเป็นซอสซื่อๆ เดี๋ยวไปจัดใส่จานจ้า เดี๋ยวให้เบิ่งอีกเทื่อนึง แล้วแล้วจ้า นี่ล่ะหน้าตาของปลาซาบะย่างซีอิ๊วจ้า โอ้ บ่แม่น ย่างซอสเทริยากิจ้า มีแจ่วพร้อม แจ่วบักนาว ก็มีข้าวสวยจ้า ขออนุญาตกินข้าวก่อนจ้า ไปแล้ว บ๊ายบาย